สวัสดีค่ะ มาเจอกับสาวจันอีกแล้ว ไปพักก่อนมานี่ วันนี้เลิก 4 โมงเย็น อ่าฮะ เริ่มต้นว่าอันนะ อันนี้แหมทำไมชีวิตสาวจันถึงอยู่สบายแท้ เพราะว่าเป็นคน happy ค่ะ เป็นคน happy นะ เออ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คน happy ดีกว่า เพราะว่าคิดเรื่องที่มันไม่ดี คิดเรื่องที่มันไม่ดี มันก็แค่นั้น สู้คิดเรื่องดีๆดีกว่า ง่ายสบาย เนาะแหละไปสตาร์ทรถก่อน โอ้ยบ่ได้เอาอะไรบ่ได้เอาแนวกั้น เออ ไปว่าไปรับไปนอนจักหน่อยนะคะ กฎแรงดึงดูดน่ะ ช่วยให้จันมาขายของได้นะ วันหนึ่งอ่ะ ขายน้ำพริกได้ตั้ง4 โลน่ะ ต่อวันน่ะ4 โล4 โลโลตก16 เหรียญต่อครึ่งโล32ต่อ1 กิโล ตกแล้ว3 3 3 3 3 9 900 บาทต่อ1 กิโล 900คูณ4 9 4 32 3,000 บาท พี่น้องจ๋าแป๊บเดียว ขายของน่ะ แล้วก็ขายของให้สนุกสนานนะคะ ให้สนุกสนานเด้อเวลาขายของขายออนไลน์ขายอย่างน่ะจันมาจะบอกนะ เครียดไปมันไม่มีอะไรดีเลยนะ ถึงจะบอกว่าความเครียดไม่สามารถที่จะทำเงินล้านให้คุณได้ ความสนุกสนานเท่านั้นที่จะทำเงินล้านให้คุณได้ เห็นไหมกฎแรงดึงดูดคนรวยระดับโลกอ่ะมีแต่ความสนุกสนาน มีแต่ความสนุกสนานแล้วก็คิดบวกทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมจันมาขายมาทองคงทองคำจันมาก่อนจะขายอะไรได้นะจันมาเต้นให้ความรู้คุยให้ความรู้กับเพื่อนๆนะ แล้วก็ใครมีเรื่องราวอะไร ใครมีเรื่องราวอะไรก็คุย เรื่องราวสาระน่ารู้อ่ะ ก็คุยไปทำกับข้าวอร่อยทำลาบอร่อยก็คุยไปนะคะ แล้วก็ขายของไปด้วย ให้สาระน่ารู้ ใครที่แบบรู้จากกฎแรงดึงดูดนะ แบบว่าดูดยังไงอ่ะ ถ้าเราทำตัวแบบสนุกสนานยังไงนะ เราก็ได้คนสนุกสนานมาเป็นเพื่อนนะ คนเครียดๆอ่ะก็ไม่มาหาเราอือฮะ แล้วก็คนอิจฉาริษยาก็ไม่มาหาเราด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดคนแบบนั้น เราไม่ได้ดูดคนแบบนั้นก็คือเรา บ่ได้ไป เขาเอิ้นหยังวะบ่ได้ไปสัมผัสกับคนพวกนั้นนะ เมื่อก่อนก็เคยเป็นอิจฉาริษยาจันมาน่ะมันบ่ work แล้วมันทำให้ร่างกายจันมาแบบ เดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ก็เลยแบบบ่เอาดีกว่า มันเสียเวลาน่ะ หายใจก็ไม่คล่อง เยี่ยวก็ไม่คล่องแม้อิจฉาริษยาคนนั่นแหม <laughs> เดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ นั่นแหละมันบ่ดี ก็เลยแบบอยากจะมาบอกนะต่อไปนะจันมาจะคุยแต่เรื่อง การเปลี่ยนชีวิตการขายออนไลน์ทำยังไงให้ได้เงินได้ทองเนี่ยเอาสาระน่ารู้ต่อไปนะจันมาจะพูดแต่เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎมหัศจรรย์ ของคนระดับโลกนะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าตอนที่จันมาอยู่กับ ฝรั่งน่ะ อยู่กับฝรั่งอ่ะเป็นคนใช้ฝรั่งน่ะ เขาใช้กฎแรงระดับโลกนี่แหละกฎแรงดึงดูดระดับโลกนี่แหละ เอามาเกี่ยวกับงานเขาโอ้ยเขาเราร้องเพลงกันเขาเรานั่งสมาธิกันได้เงินได้ทองไหม เชื่อไหม1 ชั่วโมงนะ ลูกค้าของเจ้านายของจันมาน่ะจ่าย1 ชั่วโมงน่ะ 3,000 เหรียญน่ะ 100,000 บาทอ่ะชั่วโมงหนึ่งน่ะ สอนเรื่องง่ายๆเนี่ย ถ้าใครอยากจะ ขายของออนไลน์เก่งเหมือนจันมานะต่อไปนะจันมาจะขายของเก่งที่สุดในบรรดาเมียฝรั่ง จันมาจะเล่าให้ฟัง หลักฐานก็ให้เห็นอยู่แล้วจันมา ส่งกลับบ้าน2 เดือน3 เดือนครั้งหนึ่งน่ะให้พี่สาวน่ะ ครั้งละหมื่นเลยเด้ อย่างต่ำน่ะ เดือนแรกที่จันมาขายมาร์คทองคำได้อ่ะ รวมกำไรแล้วด้วยก็30,000 กว่า 2 อาทิตย์เองนะ นั่นแหละก่อนที่เราจะขายของอ่ะเราใช้ก่อนแล้วจะได้บอกเขาได้ว่า สรรพคุณของมาร์คทองคำเป็นยังไง แล้วไอการที่เราให้สาระน่ารู้แก่เพื่อนๆนะกฎแรงดึงดูดนี่สำคัญมากๆเลยให้สนุกแบบโคตรๆน่ะชีวิตน่ะ อยู่ไปก็เหี่ยวเฉาน่ะ คิดแต่เรื่องดีๆใส่ตัว อย่าหา แต่เบิงหลายแอนละครน้ำนงน้ำเน่านะที่มันไม่มีประโยชน์น่ะ นั่งสมาธิก็นั่งให้มันดีๆเพื่อนๆที่นั่งสมาธิไม่ใช่ว่าออกจากสมาธิก็ด่าชาวบ้านเขาคือเก่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่พูดมาน่ะจันมาเคยด่าเขาแล้ว ออกจากสมาธิก็ด่าเขาแล้ว มันก็เลยเสียเวลานะชีวิตทุกวันเนี้ยไม่ด่าใครแล้ว เสียเวลาเสียกำลังงาน เสียพลังงานเสีย energy ทั้งหมด ไม่ด่าใครแล้วไม่เสียเวลาด่าแล้ว หายใจเข้าหายใจออกมีแต่โชคดี มีแต่โชคดี มีแต่จะทำเผื่อแผ่ให้กับสังคม ทำให้ตัวเองด้วยทำให้เพื่อนบ้านด้วยทำให้เพื่อนรอบข้างด้วยทำให้เพื่อนหมู่บ้านด้วย ทำกับข้าวแจกเขาไปหมดเนี่ยจันมานะ แต่ต้องคนที่รู้จักเรานะ ไม่งั้นเขาไม่กินนะเราไม่กล้าไปให้เขานะ คนที่เขากล้ากินเรานะ่ะ ก็คือจิตใจเขาพร้อมที่จะกินกับข้าวเรามันจะไม่มีพิษ คนไหนที่ไม่พร้อมที่จะกินอาหารเราเนี่ยนะ คิดไปกินดีไม่ว่ากูไม่เคยกินกูจะเป็นอะไรไม่เอาเป็นเฉยนะจิตใจมันคิดไว้แล้วนะ ยิ่งคนไหนชอบว่าคนอื่นนี่นะตัวเองนะเป็นเองหมด เออ ว่าเขาอีเหนาเป็นเองนี่มันเรื่องจริงเด้ เนี่ยต่อไปจะมา YouTube ติดๆเลยนะ ต่อไปนะจะเอาสาระน่ารู้มาเล่าให้ฟัง เอาชีวิตจันมานี่แหละ กับครอบครัวจันมาก็ใช้กฎแรงดึงดูดทำยังไงที่จะไม่ให้ทะเลาะกับผัวทำไงที่จะให้ลูกเขาอยู่ดีกินดี เพราะว่าจันมา มีกฎ ดึงดูดนี่แหละ เราดูเราพูดกับเขาสบายๆยังไงนะลูกจะมาเรียนเก่งทุกคนนะ เรียนเก่งทุกคนนะ ได้ไม่ยากจ่ายเงินให้ทุกคนนะ ทุกครั้งทุกครั้งอะ ที่ใบเกรดออกมาน่ะ ทีนี้ก็เลย กฎแรงดึงดูดนี่นะ ไม่ว่าจะขายของอย่างเดียวทำธุรกิจอะไรก็ได้ด้วย เกี่ยวกับ ธุรกิจใหญ่ ๆ ก็ได้ด้วยนะ ทำให้ตัวเองตลกเฮฮาอารมณ์ดีๆ คิดในแง่บวกตลอด โอ้ยเซลล์ในร่างกายมันสนุกจะได้พี่น้อง เซลล์ในร่างกายน่ะมันสนุก มันสนุกมันเพลิดเพลิน มันหมุนเวียนเป็นปกติได้ บางคนก็ว่าเจนมามันบ้าไปแล้วเหรอนะ ดูมันเหมือนคนบ้าเลยเด้ เต้นกินลำกินอยู่ได้ใน Facebook น่ะ ใครจะว่ายังไงไม่สนพี่น้อง เราได้ตังค์เต็มกระเป๋าแล้วเราได้ช่วยเหลือ เราได้ช่วยเหลือคนที่ว่าด้วยแหละ ไม่ต้องมีใครว่าแล้วพี่น้องกันนี่แหละว่าไอ้พวกหลานหลานกันนี่แหละว่าเออไปแล้วจันมาน่ะ เสียสติไปแล้ววะเด้ว่าเราเสียสติสารพัดอย่างแล้วแต่เขาไม่เกี่ยว เออ ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเรา เรามีหน้าที่ทำงาน เรามีหน้าที่ขายของ เรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป จะมาจะไปดูกระถินอีกนะ จะมาหิวข้าวจัง กินน้ำพริก จะมาจะกินน้ำพริกปลาร้าเอ้ยกินน้ำพริกปลาสลิดกับกระถินแซ่บคืออย่างข้าวเหลือหน่อยนึงก็โอเค นั่นแหละ จะมาขายน้ำพริกนั่นด้วยนะ ขายน้ำพริกปลาสลิดขายน้ำพริกปลาช่อนด้วยนะ โลละ18เหรียญแล้ว โปรโมชั่นหมดแล้วโล 16 อ่ะ เหลือ 18 แล้วตอนเนี้ย เป็น 18 เหรียญแล้ว มีเท่าไหร่ก็ขายได้จันมานะ อะไรก็ขายได้ สากกะเบือยันเรือรบ <laughs> เพราะมันสนุกสนานไหม ทั้งแจกทั้งแถม เขาสั่งครึ่งโลไปอีกครึ่งโลกว่า <laughs> เขาสั่งครึ่งโลให้ไปครึ่งโลกว่า ใครจะให้เหมือนจันมาได้นะ เออ จะเป็นเมียฝรั่งที่ขายออนไลน์เก่งที่สุดในโลกแหละจันมา เออ เนี่ยได้ผักกระถินด้วย กระถินยังไม่แก่เท่าไหร่เลย แต่ก็กินไปก่อน แต่ก็กินไปก่อน เออ เพื่อนๆ แอนนามันอยากจะได้กระถินอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวไปเอาที่อื่น เดี๋ยวจะกินไอ้พริก พริกเนี่ยเปิดปลากระป๋องกินก่อน กินพริก อร่อย อร่อยได้พริกกันมานี่ โอ้ย ชี้โดชี้เดดูดิ พริก เปิดปลากระป๋องกิน กินพริกเป็นว่าเล่นนะจันมา จันมาชอบกินพริก กินพริกโดดๆ นี่แหม โอ้ย อันนี้พริกไข่เต่า แซ่บใช่ไหม เอา ดึงไป <laughs> เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ เออ กฎแรงดึงดูดทำให้ทุกคนรวยเป็นล้านได้เลยเนี่ย ตอนนี้จันมาก็ เดือนก็ทำงานแบบสนุกสนานจนเจ้านายไล่กลับบ้านนะ ตอกบัตรกลับได้แล้ววะเด้ เออ เขาได้อะไรกันนี่ เอา เขาได้เปียโนใหม่ฉันวะ โอ้ เนาะ คักเถอะวะ โอเคเนาะ จันมา จะกินข้าวแล้ว โอเค see you love you ค่ะ